คนไหนบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทานข้าวยำสเต็กไก่นะคะ ราดด้วยน้ำจิ้มแจ่วค่ะทุกคน เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็เขาจะเขาจะแยกข้าวมาแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะทำเป็นเนี่ยค่ะ อันนี้สเต็กไก่ราดด้วยน้ำจิ้มแจ่วก็คือเขาจะคลุกน้ำจิ้มอะไรมาเรียบแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมสำหรับทานเลยนะคะเนี่ยค่ะ
<laughs>
เนี่ยค่ะ อ่า นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเราเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้เนื้อไก่นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะหอม ได้รสชาติของน้ำจิ้มจิ้มแจ่วค่ะทุกคนเนี่ย ออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ
มีแมวแมวแมวหมา ตองน้องเย่
เนี่ยค่ะ